สวัสดีและสวัสดี โอ้ฟ้าฮ้อง สวัสดีและสวัสดี ตอนนี้อยู่ทั้งรถแห่นี่ อยู่บนรถแห่ใบปอรัตติยา ราชินีรถแห่วันนี้ มาเป็นมือกลองมั้ มาเป็นมือกลองอยู่นี่ละ สวัสดีและสวัสดีนะทุกคน อยู่ไหนกันบ้าง ทักทายเข้ามา สวัสดี บอลบ้านไร่สวัสดี เตรียมตัวทุกคนนะ มาอยู่ในรถแห่ใบปอรัตติยาวันนี้ ตรวจดูความพร้อม สู่ต่อไป ทาเคชิ สวัสดี44ท่าน รถแห่ของราชินีรถแห่ ใบปอรัตติยา
ขวดน้ำเปล่ามีแต่ขวดน้ำเปล่าหรอก
ฝนกระสิตก บักบกกระสิโลน สองคันจอด สั้นก็เอาไว้นี่ก่อนถ้าฝนตกหนัก นั่นบ่ เอาไว้นี่ก่อนมื้ออื่นเช้าออกได้อยู่หรอกมั้งเรื่องไหนลุง
ว่าอีก ที่วังสวยๆ
ที่วางสวยๆแต่ว่าโค้งมันก็บ่ได้ล้นมาแน่นอนนะเนาะ ผมว่าเขาจะใส่ตะแกรงไว้บ่ล่ะ
แล้ว
เขาสิเฮ็ดตะแกรงไว้บ่ล่ะ
บ่เขาเที่ยวจะมาใส่ เอาสว่างกับน้ำมันยิงผาทุดอ่ะ เอาฝนตกแล้วนะท่าน
สวัสดีและสวัสดี รถแห่ไหทองคำ อันนี้รถแห่ใบปอวันนี้ได้จอดครับวันนี้ได้พักครับ งานที่จริงเต็มเดือนนะฮะ งานที่จริงเต็มเดือนแต่ตรงนั้นก็เลื่อนตรงนี้ก็ขอ ยกเลิก ตรงนั้นก็เลื่อนตรงนี้ก็ขอยกเลิก ก็เลย อยู่กลางเขาครับ รถแห่ไหทองคำครับทำทุกอย่างครับ มันรวมหมดไปในละเงิน สองขั้นนี่ก็ฟาดเข้าไปแล้ว10 ล้านแล้ว เสียจังไหนแล้ววะเนี่ย พอใจน้องคำบ้านน้องพอใจกำลังตกค่ะ ตกหนักค่ะตรงนี้ตกหนักค่ะ บุญบานเฮามันจะต้องยิงใหญ่12 13ด้วยเนี่ยขั้นเนี่ย ไปร้อยเอ็ด ร้อยเอ็ดขอนแก่นครับ บุญบานเฮามันจะต้องยิ่งใหญ่ครับ มา สวัสดีและสวัสดี ไปได้อัพใช่ เอาน้ำยังออกมาเนี่ยขวดเขินมันออกมาเนี่ย มัน กินยังไงกันเนี่ย กูสิบอกมันเอาซื้อถุงดำมาแล้วก็เก็บขยะมาเลยเด้ออันโซดาเด้ออยู่เทิงนั่นทั้งสองขั้นน่ะ ป๋าสินสระบุรีสวัสดีครับผม เงินมากองอยู่นี่ตั้ง10 ล้านว่าถ้าได้ประโยชน์อีหยังอยู่เนี่ย มาซื้อที่อีกเฮ้ย ไง มาซื้อที่อีกไร่ครับที่นี่ คุณก็ไปนู่นพี่สิน นี่ก็ทำกำแพง ทำกำแพงเสร็จก็ จะเทปูนนะ อันนี้ยังไม่ได้เทนะครับเพราะว่าดินยังไม่แน่นนะอันนี้เห็นบ่เนี่ยดินยังไม่แน่นเลยเนี่ย ถมดิน6 ไร่ครับเนี่ย มันก็เลย เพิ่งทำกำแพง อาณาเขตอาณาจักร6 ไร่ครับตรงนี้ ฝนก็จะตก อยู่กลางสวนยางพารา จังหวัดขอนแก่น โกดังอยู่ที่นี่ จอดรถ วันนี้หยุดครับไปปอหยุด เมื่อคืนอยู่สระบุรีครับเป็นเต็มวง รถแห่กลางวันวิ่งไม่ทันเอาแค่กลางคืนพอเมื่อคืนอยู่สระบุรีครับ มา มาครับผม พิชินโปรเจกต์ใบปอกับลำไย33 ปี ท็อปไลน์นะครับเดี๋ยวเตรียมตัวให้เด็กเข้าห้องอัดเลย77 ท่านครับบุญบ้านเฮามันจะต้องยิ่งใหญ่เด้อ แต่ว่าตอนนี้ฝนกำลังมา นี่แล้วหน้าฝนมาเนี่ย ทั้งฝนอันนี้คันนี้ชอช้างมิวสิกครับ